Think and Grow Rich สรุป 11 ขั้นตอนจูนความคิดสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ ข้อที่ 1 จิตใจที่คิดบวก Whatever your mind can conceive and believe, your mind can achieve. เมื่อคุณคิดและเชื่อในสิ่งใด สิ่งนั้นมีโอกาสประสบผลลัพธ์ได้อย่างที่คุณคิด นี่คือคำสอนอมตะของนโปเลียนฮิลล์จากหนังสือ Think and Grow Rich และการจะเป็นเช่นนี้ได้ต้องอาศัย ข้อ 2 ศรัทธา ศรัทธาเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ตั้งมั่นในความเชื่อที่คุณมีต่อไอเดียและสิ่งที่คุณจะทำและก่อให้เกิด ข้อ 3 จิตใจที่ตั้งมั่น ศรัทธาก่อให้เกิดจิตใจและความคิดที่ตั้งมั่น ไม่สั่นคลอนง่ายๆ เอื้อประโยชน์ต่อการกล้าลงมือทำสิ่งที่อยากทำ และจะนำไปสู่ ข้อที่ 4 มีโฟกัสต่อเป้าหมาย คุณไม่อาจเริ่มทำสิ่งใดได้หากกำหนดเป้าหมายไม่ชัดเจน จิตใจฟุ้งซ่านไปด้วยไอเดียใหม่ๆ จนกลายเป็นเพ้อฝัน และตามมาด้วยความวิตกกังวลที่จะลงมือทำ คนที่ประสบความสำเร็จมีสติกำหนดรู้เป้าหมายที่เรียกว่าโฟกัส และนำไปสู่ ข้อที่ 5 มีความรับผิดชอบ ไอเดียที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ความสำคัญของเจ้าของไอเดียมาจากการลงมือทำงาน คนประสบความสำเร็จมีความรับผิดชอบต่อไอเดียเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ ความรับผิดชอบที่จะนำไอเดียไปลงมือปฏิบัติให้เกิดผลนำไปสู่พฤติกรรมถัดไป ข้อ 6 บริหารเวลาและเงินทุน การทำสิ่งใดให้สำเร็จอาศัยทรัพยากรได้แก่ เวลาและเงินทุน คนประสบความสำเร็จไม่เพียงมีไอเดียดีๆ แต่มีการบริหารจัดการเวลาและการเงินอย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถประกอบกิจการงานใดๆที่ตนต้องการทำอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ผลลัพธ์ถัดไปคือ ข้อ 7 รักตัวเอง คนประสบความสำเร็จรักตัวเอง ในที่นี้หมายถึงการดูแลรับผิดชอบตัวเอง ให้เป็นคนที่มีคุณภาพอยู่เสมอ การบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ การบริโภคข้อมูลที่มีประโยชน์ และการคบหามิตรที่เป็นบัณฑิต ทำให้คนเหล่านี้มีสุขภาพกายและจิตที่ดี ก่อให้เกิดผลลัพธ์ต่อไปก็คือ ข้อที่ 8 กระตือรือร้น ความกระตือรือร้น เป็นพลังของคนที่จะประสบความสำเร็จ อันเกิดจากความรักและการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นอย่างดี สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี ความรู้ดี ทำให้มีพลังงานสร้างสรรค์ในชีวิต และก่อให้เกิดพฤติกรรมต่อมาก็คือ ข้อที่ 9 ให้เกียรติผู้อื่น คนประสบความสำเร็จมองโลกในแง่ดี และเห็นคุณค่าในผู้อื่น คนเหล่านี้ให้เกียรติผู้อื่นและรักการผูกมิตร ข้อที่ 10 มีวิสัยทัศน์ที่สร้างสรรค์ คนประสบความสำเร็จมองโลกในแง่ดี และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตัวเอง นำไปสู่ข้อที่ 11 การเรียนรู้จากความผิดพลาด ความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียนชั่วคราวที่ผ่านมาและผ่านไป ไม่ได้มีความหมายว่าจะเป็นความพ่ายแพ้ไปทั้งชีวิตสำหรับคุณ คนที่มองโลกในแง่ดี พวกเขาจะมองความล้มเหลวเป็นครู เป็นก้าวย่างสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคต สรุปนะคะ องค์ประกอบของคนที่จะประสบความสำเร็จแบบสั้นๆก็คือ คนที่มีไอเดียดี ลงมือทำจริงจัง บริหารทรัพยากร มีพลังงานบวก และมีความเป็นมิตรค่ะ เราพบกันที่ความสำเร็จนะคะ ค่ะ แล้วเรารู้ขั้นตอนการที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จแล้ว เรามารู้ขั้นตอนการสร้างความสุขกันดีกว่าค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอณมากเลยที่ให้ข้อมูลเรื่องราวพวกนี้ให้เราได้เรียนรู้ได้ฝึกกันนะคะ สารความสุขคืออะไร เกี่ยวข้องกับพลังงานชีวิตอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ พลังจิต พลังชีวิต มารู้จักพลังบวก พลังลบในชีวิตกันนะคะ ก่อนที่เราจะรู้จักคลื่นพลังบวกและลบในตัวเอง ก็ต้องมาทำความรู้จักตัวเองก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ขั้นตอนการรู้จักตัวเองคือ 1. รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเราภายนอก ตัวเราภายใน ความคิดตัวเองเป็นแบบไหน ความรู้สึกตัวเองเป็นอย่างไร สิ่งที่ต้องการคืออะไร วิธีการที่ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการนั้นทำอย่างไร ชีวิตคนเรานะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจตลอดเวลา ก่อนจะตัดสินใจทำอะไร ร่างกายจะเกิดอาการขบวนการคิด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  และรู้สึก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  สมองซีกซ้ายและขวาเริ่มทำงาน เหมือนนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกคิดคิดคิด ขณะคิดสมองจะหลั่งสารออกมา ถ้าคิดบวก คิดดี คิดสำเร็จ สมองจะหลั่งสารเคมีด้านความสุขชื่อเด่นๆ คือ เซโรโทนิน เป็นสารเคมีที่ทำให้คนเราอารมณ์ดี และคิดว่าตนเองมีคุณค่า ทำให้นอนหลับง่าย ถ้าร่างกายขาดเซโรโทนินจะเกิดความเครียด ความวิตกกังวล โกรธเกรี้ยว ซึมเศร้า นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย การทำให้ร่างกายผลิตสารเซโรโทนินคือ ออกกำลังกาย รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 2. เอนโดรฟิน เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดความสุข เป็นสารเคมีด้านบวกที่ไว้สู้กับความเครียด ถ้าขาดสารเคมีนี้นะคะ จะทำให้รู้สึกขาดความสุข 4. โดพามิน เป็นสารเคมีที่ช่วยระบบความจำ สร้างสมาธิ ทำให้รู้สึกสนุก ควบคุมการหลั่งน้ำย่อยให้เป็นปกติ โดปามิน ทำงานสัมพันธ์กับเอนโดรฟิน คือ เมื่อโดปามินลด เอนโดรฟินจะลดด้วย เมื่อโดปามินเพิ่มจะกระตุ้นออกซิโทซิน ทำให้มีความรู้สึกทางเพศ เกิดความรู้สึกต้องการสัมผัสใกล้ชิด สิ่งที่ร่างกายแสดงออกมาก็จะมีพลังเต็มเปี่ยมในการเผชิญ มีความกล้า แสวงหาและไร้กังวล การคิดแบบนี้มักมีอยู่ในตัวผู้คนที่มีความทรงจำที่ดีของชีวิต พวกนี้จะมีความสุข อารมณ์ดีเป็นพื้นฐาน แต่ถ้าคิดลบ สมองจะหลั่งสาร 1. โคอร์ติซอล 2. อะดรีนาลิน สารทั้งสองตัวนี้เป็นสารที่กดระบบประสาท ทำให้เกิดความกลัว ความกระสัน ความสะใจ ความแค้นเคือง ความน้อยใจ ต่ำใจ ความโลภ หลง เกลียด อิจฉาริษยามาหมดเลยค่ะ ความโกรธ ความตระหนี่ ความอยากเอาชนะ และการประชดประชัน สารแบบนี้มักเกิดขึ้นกับคนที่มีความทรงจำในชีวิตที่ไม่ดี จนกลายเป็นคนคิดลบ มองโลกในแง่ร้าย สายตาและพฤติกรรมต่างๆ ก็จะแสดงออกมาทางด้านลบๆ เพราะสมองจะหลั่งสารประเภทนี้ เมื่อสารเหล่านี้ออกมา ใจของเราก็จะบอกโดยผ่านทางความรู้สึก ที่จะบอกได้ว่าอะไรเป็นพลังงานบวก อะไรที่เป็นพลังงานลบ พลังงานบวก มันจะสว่างสว่าง เย็นเย็น สบาย เบาๆ โล่ง โปร่ง คิดอะไรก็ง่าย ส่วนพลังงานลบ มักจะ อึนๆ ขุ่นๆ มัวๆ เมื่อร่างกายหรือสมองสะสมสารด้านบวกไว้เยอะ ชีวิตเราก็จะมีพลัง ในการต่อสู้และชนะผ่านปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างของชีวิตไปได้อย่างง่ายดาย แต่หากสมองของเราสะสมเคมีพลังงานด้านลบไว้เยอะ ชีวิตเราก็จะหมดหวัง ท้อ หมดพลัง วิธีการจัดการเคลียร์คลื่นพลังลบของชีวิต 1. มีสติ 2. ทำความดีมากพอ 3. สร้างอารมณ์ด้านบวกให้ตัวเองเยอะๆ 4. มี self-esteem สูงๆ การมีพฤติกรรมด้านดีเยอะๆ จะรู้ได้อย่างไรว่าดี ก็ความรู้สึกที่ตอบออกมานั่นแหละค่ะว่าจะบอก ถ้าหากมีคนปฏิบัติดีกับเราแล้ว แล้วเรารู้สึกไม่ดี เราต้องรีบพิจารณาตัวเองแล้วนะคะ ถ้าท่านที่สนใจเรียนรู้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เคลียร์และจูนคลื่นพลังงานชีวิตให้สมดุล ปรึกษาได้ที่โค้ชหมอณะนะคะ โค้ชหมอณะเป็นนักอ่านจิตและบำบัดจิตใต้สำนึกระดับโลกค่ะ แล้วต่อไปเรามาดูกันค่ะว่ารักตัวเองเป็นหรือเปล่า โดยโค้ชหมอณะเช่นกันค่ะ หลายคนชอบพูดคำว่ารักตัวเอง หลายคนถามว่ารักตัวเองเป็นยังไง รักตัวเองเหรอคะ ก็คือการอนุญาตให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ดีๆ ทำสิ่งดีๆบ่อยๆ ก็ได้รับการชื่นชม รับคำชมบ่อยๆ ก็เป็นความชื่นใจ ชื่นใจบ่อยๆ ก็กลายเป็นความภูมิใจ ภูมิใจบ่อยๆ ก็กลายเป็นความมั่นใจ มั่นใจบ่อยๆ ก็ได้รับเกียรติ ที่เหลือก็เป็นพลังมหาศาล การรักตัวเองที่ดีเป็นการแบ่งปันและให้ แต่หากรักตัวเองแบบไม่ดี ก็กลายเป็นเห็นแก่ตัวทันทีเลย รักตัวเองทำยังไงเหรอคะ 1. รักร่างกายตัวเองก่อน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ขอบคุณเนื้อเยื่อทุกประเภทของร่างกาย ขอบคุณการกระทำ ขอบคุณคำพูด ขอบคุณความรู้สึก 2. รักความคิดของตัวเอง รักความคิดที่ดีของตัวเอง คิดทำในสิ่งที่ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น แบ่งปัน รับและให้ 3. รักความรู้สึกของตัวเอง ขอบคุณจิตที่ดีของตัวเอง ขอบคุณหัวใจที่มีแต่การให้ แบ่งปัน ช่วยเหลือ อารมณ์ที่ดี 4. รักหัวใจตัวเอง ที่ไม่เก็บและสะสมอารมณ์ด้านลบ เช่น โกรธ โมโหร้าย เอาแต่ใจ ในวงเล็บในทางลบนะคะ ดื้อ น้อยใจ เสียใจ หงุดหงิด 5. รักตัวเองที่ใช้คำพูดที่ดีกับตัวเองและผู้อื่นจากจิตที่ดีจริงๆ หวังดี รัก ให้ และผูกพันกับสิ่งที่ดี 6. และก็มีอะไรอีกมากมายที่รักได้ค่ะ รักตัวเองจะไม่เห็นแก่ตัว รักตัวเองจะมีแต่การช่วยเหลือแบ่งปัน รักตัวเองจะมีแต่การให้และได้รับ คุณล่ะคะ รักตัวเองหรือยัง ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คุณสมบัติของผู้ประสบผลสำเร็จ ได้เรียนรู้พลังงานบวกและลบในจิตใจเรา ได้เรียนรู้ความรัก การรักตัวเองแล้ว เราก็มาเรียนรู้สิ่งที่จะนำสู่ความมั่งคั่งนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 จงเชื่อ ความเชื่อของมนุษย์เรานะคะ สามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้ แต่ถ้าหากปราศจากความเชื่อแล้วไซก็ไม่อาจทำได้แม้พลิกฝ่ามือ เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้น หากคุณยังตอกย้ำกับตัวเองว่า ฉันมันคนกระจอก ฉันมันจน แค่จะใช้จ่ายให้ถึงเดือนยังทำไม่ได้เลย แบบนั้นคุณก็จะห่อเหี่ยว ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ปิดกั้นทุกจินตนาการ เมื่อมนุษย์ตอกย้ำกับตัวเองนะคะว่าเขากำลังจะเอาตัวไม่รอด ร่างกายก็จะส่งพลังงานออกมา เพียงเพื่อให้คุณรอดเท่านั้นค่ะ เปลี่ยนใหม่นะคะ คุณเชื่อว่าคุณร่ำรวย คุณมีข้าวกิน มีที่ให้นอน มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ สิ่งอื่นใดที่คุณยังไม่มี เพราะคุณยังไม่ซื้อ ไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน คุณร่ำรวยแล้ว เช่นนั้นร่างกายจะส่งพลังงานที่เหนือออกมา เพื่อสร้างความมหัศจรรย์ เพื่อให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ และความร่ำรวยที่คุณมีอยู่แล้ว จะยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีก ข้อที่ 2 อย่าโหมงานจนเกินไป ดิฉันเคยประสบปัญหาเหมือนกันค่ะ ดิฉันทำงานทั้งวันทั้งคืน ผลที่ได้ก็คือความคิดดีๆหายไป ไม่มีอะไรก้าวหน้า เพราะร่างกายเหนื่อยล้า เราจงใช้ความคิดมากกว่าเวลาหรือแรงกายในการทำงานนะคะ นั่งนิ่งๆ ยิ้มๆ จิบกาแฟในตอนเช้าอย่างผ่อนคลาย ปล่อยใจให้พิจารณาทุกสิ่งรอบตัว ความคิดดีๆเกิดขึ้นตอนนี้เสมอค่ะ Work smart but don't work hard จงทำงานอย่างชาญฉลาด แต่ไม่ใช่ทำงานเยี่ยงทาสนะคะ ข้อ 3 เวลาทองคือตอนเช้าและก่อนเข้านอน เพราะช่วงเวลานั้นจิตใต้สำนึกและจิตรู้สำนึกจะทำงานสอดประสานกันนะคะ ช่วงเวลาครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะดีนักแล เพราะร่างกายเราจะไม่รู้ว่าเรื่องไหนเกิดขึ้นเป็นความจริง เรื่องไหนเกิดขึ้นในความคิด ก่อนนอน 5 นาทีนะคะ อยู่กับตัวเอง สงบสงบ ปิดเพลง ปิดมือถือ สูดหายใจ มีจิตใจที่เชื่อมั่น แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันร่ำรวย ฉันรุ่งเรือง ทันทีที่รู้สึกตัวในตอนเช้า ยิ้มก่อนนะคะ ยินดีกับความร่ำรวยรุ่งเรืองที่เรามี วันนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างอิ่มเอม ข้อที่ 4 รู้สึกตลอดเวลา เคยไหมคะ สักพักก็กลับมากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายบานเบอะอีกแล้ว ความรู้สึกร่ำรวยก็หายไปแล้วกลับมาทำหน้ายุ่งเหมือนเดิม ทุกครั้งที่คุณกังวลนะคะ จงดึงตัวเองกลับมา ดื่มด่ำกับความรู้สึกร่ำรวยภายในจิตใจ ขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณร่ำรวยขนาดนี้ ค่าใช้จ่ายพวกนั้น เดี๋ยวคุณก็มี เดี๋ยวคุณก็จะไปจ่าย คุณรวยค่ะ คุณมีเงินมากพอ ดึงตัวเองกลับมา ทุกครั้งที่รู้ตัว จงบอกกับตัวเองว่าคุณร่ำรวย อย่าขัดแย้งความร่ำรวย คือข้อที่ 5 หลายคนนะคะ ที่ดิฉันเคยแนะนำ มักจะโอดครวญกับดิฉันว่า มันไม่ได้ผลเลย เขาเฝ้าบอกตัวเองว่าเขารวย แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เขายังคงลำบากเดือนชนเดือน ดิฉันจึงถามเขาไปว่า แล้วเขารู้สึกถึงความร่ำรวยที่แท้จริงหรือเปล่า <laughs> แน่นอนค่ะ เขาตอบว่าไม่ แม้เขาจะบอกตัวเองซ้ำๆนะคะ แต่เขาก็กลับรู้สึกขัดแย้งภายในใจตลอดเวลา เขายังคงกังวลกับหนี้สินทุกครั้งเมื่อคิดถึงมัน อย่าให้ตัวจนดึงคุณกลับไปนะคะ จงเชื่อมั่นค่ะ อย่างสนิทใจว่าคุณร่ำรวยอย่างไม่มีข้อสงสัย ในวงเล็บนะคะ สิ่งใดที่ยังไม่ซื้อ นั่นเพราะยังไม่ถึงเวลา หนี้ใดที่ยังไม่จ่าย นั่นเพราะรออีกสักพัก ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินนะคะ จะบอกให้ ข้อที่ 6 จงอย่าริษยาและเกลียดคนรวย สิ่งใดที่เราเกลียดจะไม่มีทางอยู่กับเราหรอกค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าคุณเกลียดใครนะคะ คุณอยากจะอยู่ใกล้ๆเขาไหมคะ ก็ไม่ ความร่ำรวยก็เช่นกัน ถ้าคุณเอาแต่เฝ้ามองและริษยาคนรวย คุณจะยิ่งออกห่างจากความร่ำรวยค่ะ เปลี่ยนจากความคิดนะคะว่ารวยแล้วไงวะ คนรวยเห็นแก่ตัว เป็นความคิดที่ว่า โอ้ เขารวยจัง ขอให้เขารวยๆยิ่งขึ้นนะ เพราะคุณก็รวย และคุณก็ไม่อยากให้ใครเกลียดคุณหรอก จริงไหมคะ ข้อที่ 7 สุดท้ายแล้วนะคะ ยืนยันว่าฉันร่ำรวยในทุกวิถีทาง จงมองออกไปยังผู้คนและสรรพสิ่ง และเชื่อว่าคุณจะร่ำรวยในทุกๆวิถีทาง อาจจะไม่ใช่ทางที่เดินอยู่ตอนนี้ก็ได้ แต่อาจจะเป็นทางที่คุณยังมองไม่เห็น แต่ไม่ว่าทางใดก็ตาม คุณกำลังร่ำรวยอยู่ตอนนี้ จะร่ำรวยขึ้นอีก และเป็นมหาเศรษฐีที่มีคุณค่าต่อสังคมในท้ายที่สุด พร้อมจะรวยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ ได้ผลลัพธ์ยังไงเล่าให้ฟังบ้างนะคะ สู้ๆค่ะ ค่ะ มีเทคนิคเพิ่มอีกนะคะ 3 เทคนิคส่งความคิดให้ถึงจักรวาล จักรวาลคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พร้อมมอบทุกสิ่งให้เราได้ทุกคนค่ะ เริ่มต้นจากการคิดว่าเราต้องการอะไร สิ่งที่จะทำให้เพิ่มพลังความคิดของเราคือ ความรู้สึก หลายๆคนยังสงสัยว่าเราต้องรู้สึกยังไง สิ่งสำคัญนะคะ คือเราต้องรู้สึกว่าเราได้รับมันเรียบร้อยแล้ว วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากนะคะว่าเราจะได้ รู้สึกแบบนั้นได้ยังไง เทคนิคที่1คือเห็นคุณค่า บางสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวหากเราไม่เห็นคุณค่า วันหนึ่งของสิ่งนั้นจะจากเราไปค่ะ ดังนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เทคนิคที่2 รู้คุณ เมื่อเราเห็นคุณค่าแล้วของสิ่งที่เรามีแล้ว เราต้องรู้คุณค่าว่าสิ่งนั้นๆให้อะไรกับเรา เราต้องรู้จักพิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ว่าสิ่งนั้นสร้างคุณค่าอะไรกับเรา เราได้อะไรจากสิ่งนั้นๆมาแล้วบ้าง เทคนิคที่3 ขอบคุณ อะไรก็ตามที่ให้ประโยชน์กับเรา เราต้องรู้จักกล่าวขอบคุณ เพื่อให้เราได้ซาบซึ้งถึงสิ่งนั้นๆอย่างปลื้มปิติ เมื่อเราเห็นคุณค่า รู้คุณและขอบคุณ จักรวาลจะรับรู้ถึงความรู้สึกของเรา และจะให้สิ่งต่างๆกับเราอย่างมากมาย ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า 9 สัญญาณแห่งเส้นทางสู่การประสบผลสำเร็จมีอะไรบ้าง การประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่หลากหลายภายใต้นิยามที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลนะคะ ทั้งในแง่ของระดับเป้าหมาย จนถึงวิธีการที่จะไปให้ถึงความสำเร็จนั้นๆ มันไม่มีสิ่งใดที่ถูกหรือผิด ไม่มีข้อจำกัดค่ะที่จะตายตัวต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ถึงจะถือว่าถูกต้องเหมาะสม ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคนคนหนึ่งอาจเป็นเพียงหนึ่งในเส้นทางของอีกคนหนึ่งก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าความสำเร็จของตนเองไว้ในระดับใด แต่ก็จะมักจะมีบางสิ่งที่คนสำเร็จมีร่วมกันอย่างน่าประหลาดใจภายใต้ลักษณะที่คล้ายคลึงกัน อันพอจะสรุปเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นกำลังเดินมุ่งหน้าสู่เส้นทางของความสำเร็จไว้คร่าวๆทั้ง 9 ประการดังต่อไปนี้ 1. ร่วมชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ทุกความสำเร็จเกิดได้จากการร่วมมือร่วมใจของสมาชิกทุกคนในทีม ความสำเร็จนั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าหากไม่ ได้จากการร่วมแรงร่วมใจกับเราเพื่อนร่วมทีม ที่เสียสละความสุขส่วนตัว ยอมร่วมลำบากตรากตรำและมุ่งหน้าโดยมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน ด้วยแนวคิดพื้นฐานว่า ความสำเร็จของทุกคนมีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใด คุณเป็นคนหนึ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตและการทำงานด้วยแนวคิดเหล่านี้ และร่วมยินดีไปในทุกครั้งด้วยความเต็มใจ โดยไม่รับ ชอบแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็ นั่นเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ดีค่ะว่าคุณมีแนวคิดของคนที่พร้อมเดินสู่ความสำเร็จแล้วล่ะ ข้อที่ 2 แสวงหาความท้าทายอยู่ตลอดเวลา ใฝ่หาความท้าทายใหม่อยู่เสมอ คือคุณสมบัติพื้นฐานของผู้ประสบความสำเร็จ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจน ในกลุ่มผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูงหลายต่อหลายคน แน่นอนว่าคุณสมบัติข้อนี้หากมองเผินๆ จะเหมือนกับเป็นคนจับจด ทำอะไรไม่ทนเบื่อง่าย และมีความเสี่ยงที่จะพาตัวเองไปสู่กิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย เพื่อสนองต่อการเติมเต็มความต้องการนั้นๆ แต่ในทางหนึ่ง คนที่มีเป้าหมายและมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จ ก็ย่อมต้องการที่จะสัมผัสและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่สามารถทำได้ เป็นเรื่องธรรมดา จนกว่าเขาหรือเธอ จะค้นพบสิ่งที่ใช่ เมื่อนั้นเองที่พวกเขาจะก้าวไปอย่างที่ใครก็หยุดยั้งไม่ได้ ข้อที่ 3 คิดถึงชีวิตมากกว่าสมดุลชีวิต สมดุลแห่งชีวิตและการงานคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องกล่าวขานสำหรับผู้ประสบความสำเร็จ สมดุลแห่งชีวิตการทำงานคือ work life balance นั่นเป็นคำที่ถูกต้อง และถูกกล่าวถึงบ่อยๆ โดยเฉพาะกับ generation การทำงานช่วงหลัง ที่มักจะถูกให้คุณค่ามากเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม คนที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จ แทบจะไม่ได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างเอาเป็นเอาตายนะคะ แต่เขารู้วิธีที่จะสมดุลและมีความสุขกับมันได้ในทุกช่วงเวลา เพราะไม่ว่าการงานหรือชีวิตส่วนตัวต่างมีความสำคัญสำหรับเขาในฐานะตัวตนด้วยกันแทบทั้งสิ้น ไม่มีการเสียสละสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่ออีกสิ่งหนึ่งเป็นอันขาด ข้อที่ 4 มีความเห็นอกเห็นใจในระดับสูง ยิ่งสำเร็จมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้น ผ่านการ เคี่ยวกรำของประสบการณ์และการทำงานอย่างโชกโชนค่ะ ผ่านความเจ็บปวดและเข้าใจถึงความลำบากต่างๆเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนอื่นทั่วไปนั้นคือ พวกเขาจะคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานจนถึงแก่นหลักของกิจการ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณของผู้ที่จะประสบความสำเร็จ เพราะเขาไม่เคยลืมว่าตนเองเริ่มต้นจากจุดใด ข้อที่ 5 มุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ให้ตนเองเห็นอยู่เสมอ คนสำเร็จพร้อมที่จะพิสูจน์ความเชื่อของตนเองด้วยตนเองอยู่เสมอ การพิสูจน์สิ่งที่คนอื่นมองผิดในแนวคิดของตนเอง อาจจะเป็นแนวคิดที่มีพลังสำหรับการขับเคลื่อนชีวิตและการทำงาน แต่สำหรับคนสำเร็จแล้วนั้น เขาหรือเธออาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แรงขับจากภายนอกใดๆ นอกไปเสียจากแรงขับและเป้าหมายภายใน ที่จะก้าวข้ามไปให้ได้ เพราะแม้แต่สตีฟ จ็อบส์ที่เคยถูกเฉดหัวออกจากบริษัทที่เขาก่อตั้งเป็น CEO ที่เขาจ้างมากับมือ เขาก็กลับมาได้อย่างสง่างามในอีกหลายปีให้หลัง ไม่ใช่เพื่อตอกหน้าใคร แต่เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าแนวทางที่เขาเชื่อนั้นสามารถทำได้และทำได้จริง ข้อที่ 6 ทำงานหนักอย่างชาญฉลาด ทำงานหนักให้ฉลาด แล้วคุณจะไม่พลาดความสำเร็จที่เข้ามาหา อาจจะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนที่จะประสบความสำเร็จโดยทั่วไป ซึ่งมักจะมุ่งลุยงานหนักหน่วงกว่าคนอื่น ทุ่มเทเวลามากกว่าคนอื่น ในวงเล็บนะคะ อาจจะด้วยความรู้สึกรักในสิ่งที่ทำอย่างยิ่งยวด แต่ในแก่นแท้ของการทำงานหนักนั้น คนที่ประสบความสำเร็จไม่เพียงแต่ทำงานหนัก แต่ทำงานอย่างชาญฉลาดด้วยวิธีการที่เหมาะสมมีประสิทธิภาพในทุกเม็ดงาน เรียกว่าหนักหน่วงด้วยปริมาณและคุณภาพ ที่จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลยแม้สักปัจจัยเดียว ข้อที่ 7 เงินไม่ใช่ผลตอบแทน แต่เป็นความรับผิดชอบ เงินไม่ใช่สิ่งที่ได้เปล่า แต่เป็นหลักฐานว่าคนคนนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบ ในโลกแห่งการทำงานที่เริ่มจะพูดคุยกันแบบภาษา Money Talk เงินมากับงานเดิน มันแทบจะกลายเป็นสิ่งตายตัวว่าเงินคือผลตอบแทนที่ควรจะต้องได้มากกว่าน้ำหนัก ของสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ คนที่จะประสบความสำเร็จจะไม่มองเรื่องเหล่านี้เป็นของตาย แต่จะทุ่มเทอย่างหนักหน่วง เพราะเขาและเธอรู้ดีว่าทุกสิ่งนั้นมีราคาในตัวของมันเอง Everything has a price และการหลงลืมไปเพียงชั่วขณะ จะทำให้ทุกสิ่งพังทลายเป็นลูกโซ่ กลายเป็นราคาที่ต้องจ่ายอย่างสาหัสในภายหลัง ข้อที่ 8 ถ่อมตนอยู่เป็นนิล คุณไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศความสำเร็จของตนเองไปเสียทุกครั้ง ความถ่อมตนสามารถยิงได้ระยะยาวมากกว่า ในยุคปัจจุบันที่โลกแห่งโซเชียลมีเดียสามารถทำให้ใครๆหลายคนกลายเป็นเน็ตไอดอลได้ในช่วงระยะเวลาไม่ถึงข้ามคืน ทั้งๆที่เสียงเชียร์แขกและการจดจำที่มีคุณค่ามากกว่าการทำงานอย่างตั้งใจ คนที่สำเร็จจะไม่หลงระเริงไปกับแสงสีนั้น เขาจะพึงระลึกเสมอว่าในเส้นทางที่เขามาถึงณจุดนี้ ต่างได้รับการผลักดันจากคนที่เกี่ยวข้องในระดับต่างๆอย่างมากมาย นั่นเพราะเหตุผลในแนวคิดดังกล่าวอยู่ที่ข้อสุดท้ายนั่นคือ ข้อที่ 9 จะรู้ตัวอยู่เสมอว่าความสำเร็จเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว แต่มิตรภาพและความเคารพคือสิ่งที่ยืนยาวชั่วกาลนาน จะมีดีอะไรถ้าคุณสำเร็จแล้วเหลือแต่เพียงคนเดียวลำพัง คนสำเร็จที่แท้จริงก้าวไปพร้อมกับเพื่อนข้างๆกายเสมอค่ะ ไม่มีความสำเร็จใดที่ยืนยงคงกระพันค้ำฟ้า ทุกสิ่งหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านกันไปตามกาลเวลา ความสำเร็จของวันวาน อาจกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานที่พร้อมจะถูกลืม โดยเฉพาะกับยุคที่ทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างฉับไว เช่นในปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่คงกระพันไม่เคยเสื่อมคลายนั้นก็คือความเคารพ และมิตรภาพที่เหล่าคนสำเร็จได้สร้างมา ที่ที่ทำให้เขาไม่ต้องเดินเพียงลำพัง และกลายเป็นพลังที่จะเริ่มต้นบทตอนของความสำเร็จครั้งถัดไป หลายคนอาจจะถามว่าสัญญาณแห่งคนที่ประสบความสำเร็จทั้ง9นี้จะเกิดก่อนหรือหลังความสำเร็จจะมาถึง แม้ไม่มีคำตอบ แต่เรามีมุมมองโดยส่วนตัวที่ว่ามันคือวัฏจักรชนิดหนึ่งที่พร้อมเกิดขึ้นและเติบโตไปร่วมกัน และเมื่อมีสัญญาณหนึ่งเกิดขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าสัญญาณถัดไปจะตามมาเช่นเดียวกันค่ะ